อายุยืนด้วยใจที่เบาและไม่ยึดติด ในสังคมปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน อยากมีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง อยู่กับครอบครัวไปนานๆ เรามักเข้าใจว่า อายุยืนคือการมีร่างกายที่ยังอยู่ได้นาน แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไปแล้ว อายุยืนที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงเพียงแค่จำนวนปีที่ผ่านไป แต่คือการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ มีความสุข และมีใจที่เบา เพราะต่อให้ร่างกายอยู่ได้นาน แต่ถ้าใจเต็มไปด้วยความทุกข์ ความห่วงกังวล ความยึดติด ก็เหมือนเรามีชีวิตที่หนักหน่วง ทุกวันกลายเป็นภาระ ทุกลมหายใจกลายเป็นความกดดัน และเช่นนี้ แม้จะอยู่ถึงร้อยปี ก็อาจรู้สึกเหมือนทรมานยิ่งกว่ามีชีวิตสั้นเสียอีก ใจที่เบาคือยาวนาน หัวใจสำคัญของการมีอายุยืนอย่างแท้จริง คือการทำให้ใจเบา ใจที่เบาไม่ได้หมายถึงการไม่มีภาระหน้าที่ แต่หมายถึงการไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นเกินไป ไม่เอาอดีตมาเป็นโซ่ตรวน ไม่เอาอนาคตมาเป็นกังวล และไม่เอาตัวตนมาเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ใจที่เบาทำให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ความเครียดที่สะสมในร่างกายก็ลดลง โรคภัยก็เบาบางลง เหมือนเราวางของหนักออกจากบ่า ชีวิตก็เดินได้ไกลขึ้น คนเรามักจะมองว่าความยืนยาวของชีวิตขึ้นอยู่กับร่างกาย อาหารที่เรากิน ยาที่เรารักษา การออกกำลังกาย หรือวิธีดูแลสุขภาพ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญ แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไปแล้ว สิ่งที่ทำให้ชีวิตยาวนานอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่ยังหายใจอยู่ แต่คือใจที่เป็นอิสระและเบาสบาย เพราะถ้าใจหนักแม้จะมีชีวิตอยู่ยาวนานเท่าไหร่ ก็เหมือนเราต้องเดินแบกหินก้อนใหญ่ไปตลอดทาง ทุกก้าวช่างเหนื่อยและนานเสียยิ่งกว่านาน แต่ถ้าใจเบาแม้จะมีเวลาจำกัด ก็รู้สึกเหมือนชีวิตกว้างขวาง โล่งโปร่งและยืนยาวในความหมายของความสุข ใจหนักคือการเร่งอายุให้สั้น ลองสังเกตเวลาที่เรามีความกังวล โกรธ หรือแบกความเครียดในใจ จะรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้า ทุกสิ่งอึดอัดไปหมด ใจร้อน หายใจไม่ทั่วท้อง นั่นคือผลของใจหนัก ความเครียดและความยึดติดเหล่านี้ไม่เพียงทำให้จิตใจทุกข์เท่านั้น แต่ยังส่งผลถึงร่างกายโดยตรง ฮอร์โมนความเครียดถูกหลั่งออกมา ความดันสูง ภูมิคุ้มกันลดลง โรคภัยเบียดเบียนง่ายขึ้น และสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้อายุสั้นลง พูดอีกอย่างก็คือ ใจหนักไม่เพียงทำให้ชีวิตเหนื่อย แต่ยังบั่นทอนความยืนยาวของชีวิตด้วย ใจเบาคือการต่ออายุให้ยาว ในทางตรงข้าม ถ้าเรารู้จักทำใจให้เบา ใจจะโปร่งโล่ง เหมือนเราเดินทางโดยไม่แบกสิ่งใด ทุกก้าวเดินเบาสบาย ไม่ว่าเส้นทางยาวไกลเพียงใด ก็ยังพอใจที่จะเดิน ใจเบาทำให้เกิดความสุขง่ายๆจากสิ่งที่มีอยู่ ความกังวลน้อยลง ความโกรธจางหาย ร่างกายก็ไม่ถูกเผาผลาญด้วยความเครียด ชีวิตจึงดำเนินไปอย่างยาวนาน ทั้งในแง่สุขภาพกาย และความรู้สึกว่าเวลาทุกวันมีคุณค่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขาวิหารติอโยคี ผู้ที่ไม่ข้องแวะ ไม่ยึดมั่น ย่อมอยู่เป็นสุข นี่คือหัวใจของคำว่า ใจเบา ความยืนยาวที่แท้ไม่ใช่ปี แต่คือคุณภาพของใจ บางคนอายุยืนถึงร้อยปี แต่ใจเต็มไปด้วยความขมขื่น ความหวงหวง และความทุกข์ยึดติด ทำให้ชีวิตที่ยาวกลับกลายเป็นการทรมานยืดเยื้อ ในขณะที่บางคนอายุไม่มาก แต่ใจโปร่งเบา ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกลมหายใจ ชีวิตแบบนั้นแม้สั้นก็กลับยาวนานในคุณค่า ดังนั้นความยืนยาวที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยจำนวนวันเดือนปี แต่วัดด้วยความเบาของใจ หากใจเบา ทุกวันคือความยืนยาว ทุกลมหายใจคือความคุ้มค่า วิธีฝึกให้ใจเบา สังเกตและปล่อยวางความคิด เมื่อใจหนักเพราะความคิดให้รู้ทันว่านี่คือความคิดไม่ใช่ตัวเรา แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่เกาะเกี่ยว หายใจอย่างมีสติ การหายใจเข้าออกด้วยความรู้ตัว เป็นการทำให้ใจผ่อนคลาย อดีตและอนาคตเบาบางลง เหลือเพียงปัจจุบันที่เบาสบาย ลดการยึดมั่นในตัวตน เมื่อใดที่เรายึดว่าต้องเป็นของฉัน ต้องเป็นไปตามใจฉัน ใจจะหนัก แต่ถ้าเห็นว่าเป็นเพียงสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ใจก็คลาย เจริญเมตตา ใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาเบาสบายเสมอ เพราะไม่แบกโกรธ ไม่เก็บพยาบาท ใจกว้างเหมือนท้องฟ้า ใจที่เบาคือยาวนาน ไม่ใช่เพียงคำสอนเพื่อปลอบใจ แต่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าใจเราหนัก ทุกสิ่งรอบตัวจะบีบคั้นให้ชีวิตสั้นลง แต่ถ้าใจเราเบา แม้ชีวิตจะยาวหรือสั้น ก็ล้วนเต็มไปด้วยความสุขสงบ และนั่นแหละคือการมีอายุยืนในความหมายที่แท้จริง การไม่ยึดติดคืออายุที่แท้ การยึดติดเปรียบเสมือนเงื่อนเชือกที่มัดใจเราไว้ ยิ่งยึด ยิ่งเหนียวแน่น ยิ่งทุกข์ การยึดติดในความสำเร็จ ยึดติดในทรัพย์สิน ยึดติดในความรัก ความเกลียด หรือแม้กระทั่งยึดติดในร่างกายของตนเอง ทำให้ใจเราอึดอัดและเหน็ดเหนื่อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอ เมื่อเรายึดในสิ่งที่ไม่เที่ยง เราก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้าม หากเรามองเห็นความจริง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและไม่ยึดเกาะ ก็จะพบว่าใจมีอิสระและเบาสบาย อายุยืนที่แท้จริงจึงไม่ใช่เพียงการมีร่างกายอยู่ได้นาน แต่คือการมีใจที่ปล่อยวางได้ไว ทุกข์มาแล้วก็ผ่านไป ไม่แบกต่อ ความสุขมาก็รับรู้และวาง ไม่ยึดติด ความเป็นอยู่จึงราบรื่นไม่กัดกร่อนใจ เมื่อเราพูดถึงอายุยืน หลายคนมักนึกถึงการมีชีวิตอยู่หลายสิบปี หรืออยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่หากมองลึกในเชิงธรรมะแล้ว ความยืนยาวที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปีเดือนวันเท่านั้น หากแต่อยู่ที่คุณภาพของใจในแต่ละลมหายใจ ถ้าจิตยังคงยึดติดในสิ่งต่างๆ ทรัพย์สมบัติ เกียรติยศ ความสัมพันธ์ ความคิด ความเห็น หรือแม้กระทั่งร่างกายของตนเอง ชีวิตก็เต็มไปด้วยความทุกข์ แม้จะอยู่ยาวนานก็เหมือนถูกกักขังอยู่ในห้องแคบๆที่อึดอัด ไม่ต่างจากการมีอายุที่เพิ่มขึ้น แต่ไม่เคยได้สัมผัสความอิสระอย่างแท้จริง ตรงกันข้าม หากเรารู้จักไม่ยึดติด ใจจะปลอดโปร่งและเป็นอิสระ เวลาที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็เต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และคุณค่า นั่นเองที่เรียกว่าอายุที่แท้จริง ทำไมการยึดติดทำให้ชีวิตสั้น ความทุกข์กัดกินเวลา เมื่อใจยึดติด ความกลัวการสูญเสียจะตามมาเสมอ ยิ่งหวง ยิ่งกังวล ยิ่งเหน็ดเหนื่อย จิตจมอยู่กับความกลัวอนาคตและเสียดายอดีต เวลาแห่งความสุขในปัจจุบันจึงถูกกลืนหายไป ผลต่อร่างกายโดยตรง ความยึดติดนำมาซึ่งความเครียดเรื้อรัง ร่างกายจึงถูกเผาผลาญด้วยความกังวล ฮอร์โมนเสียสมดุล โรคภัยง่ายขึ้น ร่างกายเสื่อมเร็ว ชีวิตที่อยากยืนยาว กลับถูกทำให้สั้นลงด้วยใจที่แบก ความรู้สึกว่าเวลาไม่เคยพอ คนที่ยึดติดมักจะรู้สึกว่ายังไม่พอ ยังไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะมีมากแค่ไหนก็ไม่รู้จักพอ จิตจึงเหมือนถูกเร่งรัด เวลาที่มีอยู่กลับไม่เคยพอใจ การไม่ยึดติดคือการขยายอายุ เมื่อใจไม่ยึดติดทุกสิ่งก็ถูกมองอย่างที่มันเป็น สิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เราไม่ไปฝืน ไม่ไปแบก ไม่ไปเกาะเกี่ยว ใจจึงเบาสบาย ความสุขก็เกิดขึ้นง่าย และชีวิตทุกวันมีคุณค่ามากขึ้น อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การไม่ยึดติดทำให้เราหยุดวิ่งไล่ตามอดีตหรืออนาคต เวลาปัจจุบันที่มีอยู่จึงกลายเป็นความยืนยาวในตัวเอง ทุกขณะเหมือนเป็นชีวิตใหม่ โรคภัยเบาบางลง ใจที่วางได้ทำให้ความเครียดน้อยลง ร่างกายก็ผ่อนคลาย สุขภาพดีขึ้นโดยธรรมชาติ ชีวิตจึงยาวขึ้นอย่างแท้จริง คุณภาพของชีวิตสูงขึ้น แม้อายุไม่มาก แต่หากใจเป็นอิสระ ทุกช่วงเวลาที่อยู่ก็เต็มไปด้วยความหมาย นี่คืออายุแท้ที่ไม่ขึ้นกับจำนวนปี แต่ขึ้นกับความอิสระของใจ วิธีฝึกการไม่ยึดติด เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งในโลกเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรคงทน เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ใจก็คลายการเกาะเกี่ยวลง ฝึกสติรู้ทันอารมณ์ เวลาโกรธ เวลาอยาก เวลาเสียดาย ให้รู้ทันว่านี่คืออารมณ์ไม่ใช่เรา แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ใช้เมตตาเป็นพื้นฐาน เมื่อมีเมตตาใจกว้าง ไม่ผูกโกรธ ไม่จองเวร ความยึดถือก็อ่อนกำลังลง ฝึกปล่อยเล็กเพื่อนำไปสู่การปล่อยใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การไม่หงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย การไม่ยึดติดคำพูดใคร แล้วค่อยๆพัฒนาจนถึงการปล่อยวางสิ่งใหญ่ในชีวิต การไม่ยึดติดคืออายุที่แท้ เพราะมันทำให้ชีวิตทุกขณะเป็นอิสระและเบาสบาย แม้วันเวลาของร่างกายจะจำกัด แต่ใจที่ไม่ยึดติดจะทำให้เราอยู่ได้อย่างยืนยาวในความหมายของความสุข สงบ และความอิสระที่แท้จริง ดังนั้นหากอยากมีอายุยืนที่แท้ อย่าเพียงแต่ดูแลร่างกาย แต่จงเรียนรู้ที่จะวางใจ ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่ไม่เกาะเกี่ยว นั่นแหละคือเคล็ดลับแห่งชีวิตที่ยืนยาวโดยแท้จริง วิธีสร้างใจที่เบาและไม่ยึดติด ฝึกสติในชีวิตประจำวัน การรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังคิด กำลังทำอะไร ช่วยให้เราไม่หลงไปกับอารมณ์ ความโกรธ ความกังวล และทำให้ใจไม่หนัก การฝึกสติไม่จำเป็นต้องรอให้ไปนั่งสมาธิบนภูเขาหรือในป่า แต่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ในทุกๆอิริยาบถ ทั้งนั่ง ยืน เดิน นอน และแม้แต่ตอนทำงาน กินข้าว หรือพูดคุยกับใครก็ตาม ทำไมต้องฝึกสติในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อมีสติเราจะไม่เผลอหลงไปตามความคิดหรือความกังวล อดีตไม่ดึงเราไป อนาคตไม่ผลักเราออกไป เราอยู่กับปัจจุบันได้เต็มที่ ลดทุกข์และความผิดพลาด เวลาขาดสติเรามักพูดหรือทำอะไรไปโดยไม่คิด ผลคือเกิดปัญหาหรือความเสียใจตามมา การมีสติทำให้เราเห็นทันก่อนที่จะเผลอทำผิด สร้างความสุขง่ายๆ แค่ดื่มน้ำด้วยสติ กินข้าวด้วยสติ หรือหายใจด้วยสติ ใจก็สงบและเบาสบายขึ้นทันที ไม่ต้องรอสิ่งใหญ่โต วิธีฝึกสติในชีวิตประจำวัน ใช้ลมหายใจเป็นหลัก หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ ไม่ต้องบังคับ แค่รับรู้การหายใจ ก็เป็นการฝึกสติที่ง่ายและทำได้ทุกที่ กำหนดรู้การเคลื่อนไหว เวลาเดินให้รู้ว่าเรากำลังยกเท้า ก้าวเท้า และวางเท้า เวลาเอื้อมหยิบของหรือเคลื่อนไหวใดๆ ให้มีความรู้ตัวในทุกจังหวะ ทำกิจวัตรประจำวันด้วยความรู้ตัว เช่น ตอนล้างจานให้รู้ว่ามือกำลังถูกน้ำ ฟองสบู่เย็นอย่างไร แทนที่จะปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่น หรือขณะอาบน้ำให้รู้ถึงสัมผัสของน้ำที่ไหลผ่านผิว ไม่ต้องเร่งรีบจนลืมปัจจุบัน ใช้คำกำกับง่ายๆ เช่น เวลาหายใจอาจภาวนาในใจว่า เข้า ออก เวลายกเท้าอาจนึกว่า ยก ก้าว วาง วิธีนี้ช่วยให้จิตไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่นง่ายๆ รู้ทันอารมณ์ เวลาโกรธ ดีใจ เสียใจ หรือกังวล ให้รู้ว่านี่คือความโกรธ นี่คือความกังวล แค่รู้เฉยๆ ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องตามไป ใจจะคลายลงเอง ผลของการฝึกสติ ใจสงบขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านง่าย ลดความประมาทในชีวิต ไม่เผลอทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว เกิดความสุขเรียบง่ายจากการอยู่กับปัจจุบัน พัฒนาปัญญา เพราะเมื่อมีสติ ใจก็เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง การฝึกสติในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการนำความรู้ตัวมาอยู่กับสิ่งที่เราทำในแต่ละขณะ ไม่ว่าจะหายใจ เดิน กิน ทำงาน หรือแม้แต่ตอนพูดกับใคร การฝึกเช่นนี้ไม่เพียงทำให้ใจสงบ แต่ยังทำให้ชีวิตทั้งชีวิตมีคุณค่า มีความหมาย และไม่สูญเปล่า เรียนรู้ที่จะวาง ถามตนเองเสมอว่า สิ่งที่เรากำลังคิดกำลังแบกนั้นจำเป็นหรือไม่ หากไม่จำเป็นก็หัดปล่อยเหมือนวางก้อนหินลงข้างทาง การวางในทางธรรมะจึงไม่ได้หมายถึงการทิ้งทุกสิ่งจนไม่รับผิดชอบ แต่หมายถึงการรู้จักปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจ รู้จักแยกแยะว่าอะไรควรถือไว้ อะไรควรวางลง เมื่อวางได้ใจก็เบา และชีวิตก็เดินต่อไปได้อย่างสงบ ทำไมเราถึงควรวาง สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป หากเราไปยึดสิ่งที่ไม่คงทน ใจเราย่อมทุกข์เป็นธรรมดา การวางจึงเป็นการคืนสิ่งทั้งหลายให้แก่ความเป็นจริงของมัน การแบกเกินไปทำให้ใจหนัก เหมือนเราถือก้อนหินไว้ตลอดเวลา ยิ่งนานยิ่งเหนื่อย ทั้งที่เราสามารถวางลงเมื่อไหร่ก็ได้ การวางไม่ได้ทำให้หินหายไป แต่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์แบกมัน การวางทำให้เห็นทางออก เวลาใจเรามัวแต่กอดสิ่งหนึ่งแน่น ๆ เรามักจะไม่เห็นสิ่งอื่น แต่เมื่อวางใจเปิดกว้าง ปัญญาเกิด ทางออกก็ปรากฏ วิถีเรียนรู้ที่จะวาง เริ่มจากการสังเกตใจ เวลามีเรื่องไม่สบายใจ ให้สังเกตว่าเราแบกอะไรอยู่ เช่น ความโกรธ ความอยาก หรือความกลัว แค่รู้ตัวว่ากำลังแบก ใจก็เริ่มเบาลง ถามตัวเองว่าจำเป็นต้องแบกไหม บางเรื่องไม่ได้สำคัญถึงขนาดนั้น แต่เราเผลอให้มันใหญ่เกินไป ถ้ารู้ว่าไม่จำเป็น ก็ลองวางเหมือนปล่อยก้อนหินลงข้างทาง ฝึกวางในเรื่องเล็กๆก่อน เช่น ไม่เก็บคำพูดไม่ดีของใครมาคิดซ้ำ ไม่ยึดกับความผิดพลาดเล็กๆของตนเอง การวางเรื่องเล็กๆได้ จะช่วยให้วางเรื่องใหญ่ได้ง่ายขึ้น ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องช่วย หายใจเข้ารับความหนัก หายใจออกเหมือนปล่อยความหนักนั้นออกไป ทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆรู้จักการวาง เห็นความจริงของอนัตตา เมื่อเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราจริงๆ ทั้งกาย ใจ ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่ความคิด วางก็ง่ายขึ้น เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงของชั่วคราวที่เข้ามาแล้วก็ไป ผลของการเรียนรู้ที่จะวาง ใจเบาสบายไม่อึดอัด ความทุกข์ลดลง เพราะไม่ไปเกาะเกี่ยวสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เกิดปัญญามองโลกตามความจริง ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระไม่ถูกผูกมัดด้วยความคิดหรืออารมณ์ การเรียนรู้ที่จะวางคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิต เมื่อวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจ เราไม่ได้สูญเสียอะไร แต่กลับได้อิสระ ความสุขและความสงบกลับคืนมา ชีวิตที่มีศิลปะในการวางจึงเป็นชีวิตที่เบา โล่ง และยืนยาวในความหมายที่แท้จริง อยู่กับปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่แน่ชัดที่สุดคือปัจจุบัน การอยู่กับลมหายใจและสิ่งที่ทำตรงหน้าทำให้ใจผ่อนคลาย การอยู่กับปัจจุบันคือการหันกลับมาใส่ใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ไม่จมอยู่ในอดีต ไม่ฟุ้งไปกับอนาคต แต่ตื่นรู้อยู่กับขณะนี้อย่างเต็มที่ ทำไมปัจจุบันจึงสำคัญ เพราะอดีตผ่านไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเสียดายหรือโกรธเคืองอย่างไร ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือ เรียนรู้แล้วก้าวต่อไป เพราะอนาคตยังมาไม่ถึง ความคิดถึงอนาคตเป็นเพียงจินตนาการ อาจเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ การกังวลล่วงหน้าจึงเป็นการสร้างทุกข์ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง เพราะปัจจุบันคือชีวิตที่แท้จริง เราหายใจได้แค่ในปัจจุบัน กินข้าวได้แค่ในปัจจุบัน รู้สึกสุขหรือทุกข์ก็ได้แค่ในปัจจุบัน ถ้าเราพลาดปัจจุบัน เราก็พลาดทั้งชีวิต วิธีฝึกอยู่กับปัจจุบัน หายใจอย่างมีสติ แค่หายใจเข้าออก แล้วรู้ตัวว่ากำลังหายใจ ก็พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายที่สุด ทำสิ่งที่ทำอย่างรู้ตัว เวลากินข้าวให้รู้รส รู้กลิ่น เวลาล้างจานให้รู้สัมผัสของน้ำ ไม่ต้องปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่น สังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ถ้าโกรธก็รู้ว่าโกรธ ถ้าสุขก็รู้ว่าสุข แค่สังเกตโดยไม่ผลักไสหรือเกาะเกี่ยว ใจจะสงบและไม่ฟุ้งซ่าน ใช้คำเตือนใจ บางคนใช้คำสั้นๆ เช่น ตอนนี้ หรืออยู่ตรงนี้ เพื่อเรียกสติกลับมาเมื่อใจเผลอไป ผลของการอยู่กับปัจจุบัน ใจสงบและเบา เพราะไม่ถูกอดีตและอนาคตดึงไป ลดทุกข์จากความคิดซ้ำซ้อน เช่น ความเสียใจ ความกังวล ใช้ชีวิตได้เต็มที่ ทุกกิจกรรมเล็กน้อย เช่น การดื่มน้ำหรือการเดิน กลายเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า เกิดปัญญาเห็นความจริง เพราะใจที่อยู่กับปัจจุบันจะเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนตามความเป็นจริง การอยู่กับปัจจุบันคือการหันมารับรู้และใช้ชีวิตตรงหน้าที่เรามีอยู่จริง อดีตคือบทเรียน อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันคือของขวัญที่แท้จริง หากเราอยู่กับมันอย่างเต็มที่ ใจก็สงบ สุข และเป็นอิสระ ฝึกเมตตา ใจที่มีเมตตาย่อมกว้างขวาง เบาสบาย ไม่คับแคบ เพราะไม่ผูกโกรธ ไม่แบกความเกลียดชัง เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข เป็นคุณธรรมที่ทำให้ใจอ่อนโยน กว้างขวาง ไม่คับแคบ ไม่เบียดเบียน ไม่ผูกโกรธ ไม่จองเวร และไม่อิจฉาริษยา การฝึกเมตตาจึงไม่ใช่เพียงการทำความดีต่อคนอื่น แต่เป็นการชำระใจตนเองให้ใสสะอาดและเบาสบาย ทำไมต้องฝึกเมตตา เมตตาทำให้ใจเบา เมื่อเรามีเมตตาใจจะไม่หมกมุ่นกับการเอาชนะหรือการแก้แค้น ความหนักอึ้งจากความโกรธหรือความเกลียดก็คลายลง เมตตาสร้างมิตรภาพ คนที่มีเมตตาย่อมเป็นที่รักและไว้ใจของผู้อื่น สังคมรอบตัวก็สงบเย็นขึ้น เมตตาเป็นเกราะป้องกันใจ เมื่อเรามีเมตตาแม้เจอคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ถูกใจ ใจก็ไม่หวั่นไหวง่าย เพราะมีความอบอุ่นคอยหล่อเลี้ยงอยู่ เมตตาเป็นฐานแห่งสมาธิและปัญญา ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาย่อมสงบง่าย ไม่ฟุ้งซ่าน และยังเปิดกว้างพอที่จะมองเห็นความจริงตามธรรมชาติ วิธีฝึกเมตตา เริ่มจากตนเองก่อน นั่งสงบสงบแล้วกล่าวในใจว่า ขอให้เรามีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง การเริ่มจากตนเองทำให้ใจอ่อนโยนและอบอุ่นก่อนที่จะส่งต่อให้ผู้อื่น ขยายไปสู่คนใกล้ตัว จากนั้นแผ่เมตตาไปให้ครอบครัว เพื่อน คนที่เรารัก ให้ความปรารถนาดีเหมือนเราอยากให้เขามีความสุข เช่นเดียวกับเรา ขยายไปสู่คนทั่วไป คิดถึงคนที่เรารู้จักเพียงผ่านๆ คนที่เราไม่รู้จัก แต่ก็ปรารถนาให้เขามีความสุขเช่นกัน ขยายไปสู่คนที่เราไม่ชอบ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะเมตตาที่แท้ต้องไม่มีเงื่อนไข ฝึกแผ่ความปรารถนาดีแม้ต่อผู้ที่เคยทำให้เราไม่พอใจ ใจจะค่อยๆคคลายจากความโกรธ แผ่ไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่จำกัดเพียงมนุษย์ แต่รวมถึงสัตว์เล็กใหญ่ทุกชีวิต ให้เขามีความสุข ปลอดภัยจากทุกภัยทั้งปวง ตัวอย่างการเจริญเมตตา เมตตาภาวนา เวลานั่งสงบอาจกล่าวในใจว่า ขอให้เรามีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้เขาผู้นี้มีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง การภาวนาแบบนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการทำให้ใจแผ่ความอ่อนโยนออกไปจริงๆ ผลของการฝึกเมตตา ใจสงบและผ่อนคลายเหมือนอยู่ในที่อบอุ่น ความโกรธ ความเกลียดและความอิจฉาลดลง หลับง่ายและนอนหลับเป็นสุข มีความสุขง่ายๆ โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย การฝึกเมตตาเป็นการฝึกหัวใจให้กว้างขวางและอ่อนโยน ไม่เพียงสร้างความสุขให้ผู้อื่น แต่ยังทำให้ผู้ฝึกเองมีใจที่สงบ เย็น และมีคุณภาพชีวิตที่แท้จริง หากใจเต็มไปด้วยเมตตา เราก็จะเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสุขที่มั่นคง และทุกวันของชีวิตจะเต็มไปด้วยความหมาย ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เข้าใจว่าโลกนี้ไม่แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเห็นความจริงนี้ ใจก็คลายจากการยึดมั่นได้ง่าย ความเปลี่ยนแปลง อนิจจัง คือธรรมชาติที่แท้จริงของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ความสัมพันธ์ ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่ชีวิต ทั้งหมดล้วนอยู่ภายใต้กฎของความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร การยอมรับความเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ทำไมเรามักทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง เรายึดสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ทำให้สุข เราอยากให้คงอยู่ตลอดไป แต่ความจริงคือมันเปลี่ยนแปลงเสมอ เราผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้ทุกข์ เราอยากให้มันหายไปเดี๋ยวนี้ แต่บางครั้งมันก็ยังอยู่ ทำให้ใจเรากระสับกระส่าย เรากลัวสิ่งไม่รู้จัก ความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเจอ ความไม่แน่นอนทำให้เกิดความกังวล การยอมรับความเปลี่ยนแปลงคืออะไร คือการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่จีรังและไม่ฝืนความจริงนั้น คือการวางใจให้สมดุลเมื่อสิ่งที่รักหายไปหรือสิ่งที่ไม่ชอบเข้ามา คือการใช้ปัจจุบันให้เต็มที่โดยไม่ผูกมัดตนเองกับอดีตหรืออนาคต วิธีฝึกยอมรับความเปลี่ยนแปลง สังเกตธรรมชาติรอบตัว ดูดอกไม้ที่บานและร่วง ฟังเสียงนกร้องที่ดังแล้วดับ รู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มองดูร่างกายและใจของเราเอง ผิวหนังเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมแม้สักขณะเดียว ฝึกปล่อยวางเล็กๆน้อยๆ เช่น ยอมรับว่าของที่ชอบอาจหายไป งานที่ตั้งใจก็อาจไม่เป็นอย่างหวัง เมื่อฝึกเล็กๆได้ ใจจะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้น อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เมื่อเราอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ ความยึดติดต่ออดีตและความกลัวอนาคตก็จะเบาบางลง ใช้สติเป็นเพื่อน ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง ให้หยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้ก็เป็นธรรมดาใช่ไหม เพียงเท่านี้ใจก็จะไม่ต่อต้านเกินไป ผลลัพธ์ของการยอมรับความเปลี่ยนแปลง ใจเบาสบาย ไม่หวั่นไหวง่าย ทุกข์น้อยลง แม้สิ่งรอบตัวไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง เกิดความกล้าเผชิญชีวิต เพราะไม่กลัวความไม่แน่นอน เห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกสิ่งไม่จีรัง การยอมรับความเปลี่ยนแปลง คือการยอมรับธรรมชาติของชีวิต เมื่อเราปล่อยวางจากการอยากให้สิ่งต่างๆ คงอยู่ถาวร ใจเราจะกว้างขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเบาขึ้น ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่คอยสอนให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และเติบโตด้วยปัญญา สรุป อายุยืนที่แท้คือชีวิตที่ไม่ถูกเวลาบีบคั้น ในท้ายที่สุด อายุยืนไม่ได้หมายถึงจำนวนปีที่มากขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการที่เราใช้แต่ละวันด้วยใจที่เป็นอิสระ ใจที่ไม่ยึดติด ไม่แบกเกินจำเป็น เมื่อใจเบาชีวิตก็เบา ทุกวันกลายเป็นของขวัญ ทุกลมหายใจกลายเป็นความสุขที่แท้จริง ดังนั้นหากอยากมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณค่า ให้หัดเบาใจ ปล่อยวาง และไม่ยึดติด แล้วเราจะค้นพบว่า ความยืนยาวของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เวลา แต่อยู่ที่คุณภาพของใจในทุกขณะ